สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ CNN นั้นได้มีการรายงานวิเคราะห์ถึงควันหลงทริปการเยือนไต้หวันของแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทน ของทางด้านสหรัฐอเมริกาที่ยังมีประเด็นเป็นที่ถกเถียงมากมายแม้กระทั่งสีเสื้อผ้าที่ผู้นำ หญิงคนนี้เนี่ยครับได้เลือกใส่ ทางด้านแนนซี่เพโลซีเดินทางถึงไต้หวันกลางดึกนะครับแต่ว่าภาพถ่ายและวิดีโอที่เผยแพร่ทำให้คนมองเห็นประธานสภาของสหรัฐเนี่ยได้ชัดเจนในชุดสีชมพูนะครับ สูทสีชมพูตัดกับท้องฟ้าสีดำเทาไม่ใช่เพื่อต้องการให้ดูเด่นยามอยู่หน้ากล้องเพราะเป็นสีที่มีชีวิตชีวายังสื่อความหมายทางการเมืองอีกด้วย แนนซี่เพโลซี เดินทางไปไต้หวันโดยไม่ได้เปลี่ยนชุดระหว่างการเดินทางหลังจากเดินทางเยือนสภามาเลเซียแล้วก็สวมชุดเดิมกับรองเท้าส้นสูงและสวมสร้อยไข่มุกซึ่งเป็นเครื่องประดับหรูหราแต่ไม่ฉูดฉาดสำหรับนักการเมือง ของสหรัฐอเมริกา สีชมพูเสริมความมั่นใจทรงพลังและก็ไร้อันตรายเป็นการแสดงตัวตนในฐานะมิตรภาพต่อไต้หวันไม่ใช่ใฝ่สงครามกับจีนซึ่งปรามาสว่าทางด้านแนนซี่เพโลซีรู้ทันและประสงค์ร้ายเป็นเหตุให้เกิดวิกฤตเนี่ยนะครับ สิ่งที่นักวิจารณ์คาดเดาก็คือว่าแนนซี่เพโลซีจงใจทำให้นึกถึงสีชุดสูทของฮิลลารีคลินตันหรือไม่ ในปี 1995 หรือว่าปีพ.ศ. 2538 สตรีหมายเลขหนึ่งในขณะนั้นสวมชุดที่คล้ายกันมากในการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยสตรีครั้งที่ 4 ที่กรุงปักกิ่ง โดยฮิลลารีคลินตันกล่าวว่าสิทธิสตรีคือสิทธิมนุษยชน เมื่อฮิลลารีคลินตันกล่าวลงรายละเอียดถึงการข่มขู่คุกคามผู้หญิงทั่วโลกรวมทั้งจีนสตรีหมายเลขหนึ่งพยายามพูดอ้อมๆแต่ใน ทางที่ทราบกันอย่างชัดเจนว่าก็พูดถึงจีนทำให้จีนเซ็นเซอร์ช่วงที่ฮิลลารีคลินตันนั้นได้กล่าวด้วย ทางด้านแนนซี่เพโลซีต้องการรื้อความทรงจำทางประวัติศาสตร์ว่าฮิลลารีคลินตันเคยวิจารณ์จีนอย่างเปิดเผยบนแผ่นดินจีนก็ถือว่าเป็นการยั่วยุแน่นอน แนนซี่เพโลซีไม่เหมือนกับผู้หญิงอื่นๆตรงที่ไม่ค่อยสนุกกับคำถามเรื่องสไตล์การแต่งตัวสักเท่าไหร่แต่มีสิ่งที่ประธานสภาชื่นชอบและก็เปล่งประกายพลังจากชุดที่สวมใส่คือชุดที่เข้ากันตั้งแต่หน้ากากอนามัยแล้วก็ผ้าพันคอ อย่างชุดสีขาวล้วนที่สวมในวันที่ลุกขึ้นยืนปรบมือเชิงประชดเย้ยหยันหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวแถลงนโยบายต่อรัฐสภาจบลงเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2019 หรือว่าพ.ศ. 2512 ประธานสภายังเคยสวมชุดสีขาวเหมือนกับสมาชิกรัฐสภาหญิงในวันที่โดนัลด์ทรัมป์กล่าวแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อปี 2017 หรือว่าพ.ศ. 2560 ด้วย ส่วนเสื้อโค้ทแบรนด์แม็กมาร่าสีส้มอิฐเรียกเสียงฮือฮาบนสื่อสังคมออนไลน์หลังจากที่แนนซี่เพโลซีใส่เมื่อปี 2018 หรือว่าพ.ศ. 2561 ทำให้แบรนด์นำเสื้อโค้ทรุ่นนี้กลับมาขายอีกครั้ง แนนซี่เพโลซีมีชุดโทนสีชมพูอีกหลายชุดเช่นสีชมพูเข้มที่ใส่ไปออกรายการ The Last Show with Stephen Colbert และชุดสีม่วงที่ใส่ถ่ายรูปอย่างเป็นทางการฐานะประธานคณะกรรมการสภา ส่วนชุดสี ส้มอมชมพูที่เลือกใส่ในพิธีสาบานตนของสภาคองเกรสครั้งที่ 116 ที่มีผู้หญิงทำลายสถิติ 127 คนอีกทั้งสวมเสื้อเบลเซอร์สีชมพูถ่ายรูปโปรไฟล์ทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการแต่ละกรณีการเลือกเฉดสีแสดงถึงพลังของผู้หญิงเช่นอเล็กซานเดรียโอคาซิโอคอเดสสสสาวพรรคเดโมแครตทาลิปสติกสีแดงเพื่อสื่อถึงรัฐสิทธิสตรีและก็พลังของส่วนคามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีสหรัฐสวมชุดสีขาวล้วนในงานกล่าวสุนทรพจน์รับตำแหน่งรองประธานาธิบดีหญิงคนแรกของสหรัฐเช่นเดียวกับแนนซี่เพโลซีที่เลือกชุดที่สะท้อนถึงนัยยะทางการเมืองชุดในตู้เสื้อผ้าของนักการเมืองหญิงบ่งบอกอะไรได้มากมายความจริงแล้วอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ไส้ฉีฉางรองประธานสภานิติบัญญัติของไต้หวันผูกเนคไทสีชมพูในวันที่พบกับเพโลซีเพื่อให้เข้าชุดสีของเพโลซี แนนซี่เพโลซีที่ใส่มาถึงไต้หวันด้วย นี่เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจหลังจากที่ทางด้าน สื่อเนี่ยนะฮะอย่างทางด้าน CNN นั้นก็ได้ไปวิเคราะห์ถึงชุดหรือว่าการแต่งกายของทางด้านแนนซี่เพโลซีวันที่เธอนั้นเดินทางเยือนไต้หวันครับ